ว่าจะให้ทางปปทนดนาเนินดก็อยากให้เขาไปตรวจสอบแล้วก็ให้ช่วยแก้ไขแล้วก็ขอให้เป็นไปด้วยความยุติธรรมอะค่ะคเพราะว่าไม่สามารถใช้ทางที่มีอยู่เดิมได้แล้วก็น้ําท่วมก็ไม่แก้ไขให้คือผลทางการเกษตรล้มตายเยอะมากปลูกทุเรียนไว้ทุกศาสได้พันไปจาก พืชสวนเป็นจันทบุรีลูกผสมก็มาตายหมดแล้วก็ยางพาลาที่ปลูกมาแต่ปี2546ก็ล้มตายไปหลายไร่เสียรายได้ปล่อยปลาไว้ในบ่อใกล้จะจับได้แล้วก็ถูกน้ำท่วมพัดไปหมดค่ะ อันนี้เป็นเรอบนัดมาตอนไหนมอบนัดตายหมดตายเป็นเกลือกเกลือกตายหมดเพราะว่าเดือดร้อนเรื่องโดนปิดทางสาธารณะและปิดทางน้ำที่ไหลมาแต่โบราณแต่ดั้งเดิมได้ยื่นคำร้องกับอบตของถิ่นแล้ว ับศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแก่งหางแมวศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรีแล้วไม่มีการแก้ไขไม่มีการตรวจสอบแต่อย่างใดไม่เคยเห็นความเดือดร้อนก็จึงพึ่งสื่อมวลชนให้มีตรงนี้มีวันนี้ความเสียหายนี่เกิดขึ้นมานานนะครับอ่ะเกิดมาดัดกัเลย ปี2,566โอ้โหแล้วก็ยังตปัจจุบันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขเลยเลยมันยัรับการแก้ไขโอ้ถึงต้องมาที่นี่ใช่ไหมถึงต้องมาที่นี่แล้วมาพปชความรู้สึกว่าอบอุ่นน่าจะมีคุณธรรมที่ช่วยเหลือเราได้บ้างอะค่ะครับครับปากฝากท่านด้วยนะครับคุณสารป้าแกเพราะว่าดีครับทางลื่นโกล้มไหลเลยเสื่อมหมดแล้วตอนนี้กินยาอยู่ยาซีดีแคกรเบอ มีวิธีการดําเนินการต่ออย่างไรครับท่านครับเดี๋ยวพอรับเรื่องเสร็จนะครับเดี๋ยวต้องมาตรวจสอบคำกาก่าวหา <c oughs> แล้วก็วันนี้ป้ามาเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะต้องดําเนินการเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดำเนินการในวันนี้เลยครับยังมีเวลาอยู่เดี๋ยว,ด,ยว,ด,ยวดำเนินการครับดำเนินการว่าตามระเบียบนะครับดำเนินการว่าเป็นคําร้องร้องเรียนใครกระทำความผิดอย่างไรมีพฤติการอยาอย่างไรครับ ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต,ต,ต่อไปครับถ้าเราท่านรับเรื่องแล้วแล้วเรื่องที่เข้าข่ายเนี่ยท่านอาจว่าจะลงพื้นที่ไวประมาณไหนครับเดี๋ยวขอดูอขอขอขดูใ<ห>นรายละเอียดนะครับแต่นะว,ว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยจะดาเนินการให้รวดเร็วภายในกรอบแน่นอนครับ